ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้เบ้าแอมเราทงอยู่บ้านน้องพุทโธครับมาถามน้องพุทโธว่าไปบุกกองสลากไปพบท่านขุนมาหรือยังเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ น้องพุทโธก็ไปบุกกองสลากมาแล้วครับท่านผู้ชม ไปบุกกองสลากมาแล้ว แต่บ่เจอท่านขุนครับบ่เห็นท่านขุน เห็นผู้ใหม่ครับมาเฝ้ากองสลาก เป็นท่านมหาอำมาตย์ครับท่านผู้ชม เป็นท่านมหาอำมาตย์ หัวหน้าครับ ท่านมหาอำมาตย์ใส่ผ้าแพรเพิ่นว่าซั่นครับ ท่านผู้ชม ทหารเฝ้าเต็มอยู่ครับสิได้เลขสามตัวสองตัวกับท่านมหาอำมาตย์ตัวใดก็มาฟังกับน้องพุทโธครับ ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องพุทโธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ก็มี เอฟ ซี ใจดีเนาะครับเนาะมี เอฟ ซี ใจบุญครับมอบเงินให้น้องพุทโธไปซื้อน้ำแดงครับ ซื้อน้ำแดงซื้อขนมซื้อหยังก็แล้วแต่น้องพุทโธเนาะครับเนาะก็ให้กิจการหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองเด้อครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่แหละครับ ให้น้องพุทโธเด้อครับผม
ครับ
ครับ อวยพรนี่เพิ่นแน่น้องพุทโธอวยพรเป็นบ่
เออฟอดเป็นอยู่ครับ
ครับผม
แต่ขอให้ถือลอตเตอรี่ร่ำรวยครับ
ครับผมโอ้สาธุ
แล้วก็ อายุยืนครับ
ครับผม
เฮ็ดหยังกะเฮ็ดหยังกะได้เงินหลายครับ
อืมให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะ
ครับให้เจริญรุ่งเรือง
ครับ ครับผมโอ้ยกเงินขึ้นเบิ่งนะครับ สาธุสาธุสาธุเนาะครับเนาะเพิ่นมีน้ำใจครับผมเก็บใส่กระเป๋าใส่ถุงไว้บักล่ะ ใส่ในกระเป๋าไว้เด้อ ครับผม ให้น้องพุทโธเนาะครับเนาะ ครับน้องพุทโธไปบุกกองสลากมาติหรอบ่ครับ
ครับ ผม ผมนั่งสมาธิมื้อคืนครับ
เมื่อคืนนี่
ครับ
โอ้เว้าสู่เบาแอมเราทงกับ เอฟ ซี ฟังได้บักล่ะ
ผมนั่งสมาธิมื้อคืนไปไปว่าจะไปหาตันขุนกับไอ้แดงครับ
ครับผม
กะย่างไปกะบ่มีผีเลยครับย่างจากจิตจิตนั่งสมาธิครับ
อืมครับครับครับ
กะผีหายเลยครับ
ว่าพี่หายไปไสเบิดบ่ไปเอาเลขซั่นบ่
ครับยืนหลับยืนหลับว่างยืนหลับกองสลากก็บ่บ่มีผีเลยครับ
<laughs> บ่
ครับ ผีหายไปเลยครับ
ครับผม
บ่มีผีจะมาเอาเหล็กเลยครับ
ครับ
เราบักลาเข้าไปก็เห็นทหารครับ
ครับผม
ยืนเรื่องยืนเรื่องกันเลยครับ
เลี่ยงกันยืนเลี่ยงกันเนาะ
ครับ
โอ้ครับผมครับผม
มาที่นี่ ทหารคนคนคนน่ะก็ใส่ชุดใหม่เลยครับ
ฮอด
ใส่หมวกใหม่เนาะครับ
โอ้ครับครับครับ
ทหารคนเดิมมาใส่หมวกแต่ทหารคนนี่ใส่หมวกครับ
โอ้แต่อันคนเด็กแรกไปเห็นนั่นบ่ใส่หมวก
ครับ
แต่มาเที่ยวนี้ใส่หมวก
ครับใส่หมวก
อืมครับครับครับ
แล้วก็ใส่สูทสีแดงครับ
ใส่ชุดสีแดง
ครับ
โอ้
ถือดาบครับ
ครับ ถือดาบ
ครับดาบยาวๆครับ
ดาบยาวๆครับผม
ครับก้อนก้อนดาบสั้นครับ
คนก่อนนี่ดาบสั้นกว่านี้โอ้ยมีหอดดาบสั้นดาบยาวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะฟังเอาเด้อเนาะครับนะท่านผู้ชมเนาะจังไดอีกบักล่ะ
ครับ แต่ทหารคนนั้นก็เป็นคนใหม่เลยครับ
บ่
คนคนใหม่เลยครับ
คนเก่าไปไสนี่บักล่ะ
บ่ฮู้คือกันครับ
บ่
แล้วบักหลักจะย่างไปเพิ่นก็บอกว่าหยุดแล้วตัดคอทิ้งเลย
ห่วย <laughs> ตัดคอทิ้งว่าซั่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัดคอทิ้งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะจังไดอีกบักล่ะ
อืม แล้วเพิ่นบักหลักก็บอกว่าจะเขาไปโอเลข
อืมครับครับครับ
เพิ่นก็บอกว่าเขาบ่ได้เขาบ่ได้ครับ
อืม
เขามาถึงตายเลยครับ
บ่ห่วยคือหัวลายแท้
ครับโหดร้ายกว่าเก่าครับแต่ทหารเป็นคนใหม่ก็เลยโหดร้ายกว่าเก่าครับ
อืม เป็นคนใหม่เนาะ
ครับ
อืมครับครับ
แล้วก็หลักๆก็เลยใส่คาถาอาคมครับ
ครับ
ครับวิชาอาคมครับ
ครับ
ย่างเข้าไปเลยครับเฮ็ดที่มันแข็งติดกับน้ำแข็งครับ
เฮ็ดให้ทหารแข็งเข้ามาจับบ่ได้
ครับ
โอ
แล้วก็บักหลาก็ย่างเข้าไปครับ
้ ครับ
แล้วก็ไปพ้อไปพ้อคนคนหนึ่งที่โตใหญ่กว่าหมู่ครับ
อืมครับ
แล้วว่าจะเป็นหัวหน้าครับ
บ่
ครับ
หัวหน้าเพิ่นซั่นบ่บักล่ะ
ครับหัวหน้าใหญ่ครับ
อืม
แล้วบักหลาก็ถามชื่อเพิ่นว่าเพิ่นชื่อว่าอิหยัง แล้ว แล้วว่าที่นี่เพิ่นก็เลยบอกว่าข้าชื่อท่านมหาอำมาตย์ครับ
ท่านมหาอำมาตย์
ครับ
โอ้ย ท่านขุนไปไสบักล่ะ
แล้วบักหลาก็ถามว่าท่านขุนไปไสเพิ่นก็บอกว่าท่านขุนไม่อยู่แล้ว
อืมครับครับ
อันเป็นเวรเพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นว่าแนวนี้
ครับ
โอ้ในกองสลากก็มีเวรคือกันซั่นบ่ครับ
ครับในกองสลากมีเวรครับ
โอ้เพิ่นมีเวรเปลี่ยนกันเฝ้าติซั่นนี่เนาะ
ครับเองเป็นกระเป๋า
อืม
โหดร้ายกว่าเก่าครับ
ครับแนวใดบักล่ะเว้าให้ฟังแหน่
ไผเขามากาตัดคอทิ่มกาจับเข้าคุกไปให้เสือกินเลยครับ
โอ้ยมีฮอดเสือ
เสือเฝ้าอยู่ในคุกครับ
โอ้ครับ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  ก็ย้อนเด้อบ่มีผีไปในกองสลากเลยเนาะงวดนี้
ผีเข้าไปก็บ่จับไปให้กินเสือกินเลยครับ
อืมครับครับครับ
มาที่นี่บักหลาก็บอกว่า อยากมาเอาเลข
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่า เลขไม่มีดอก แล้วเพิ่นก็สิบีบคอบักหลาอย่างเดียวครับ
อืม อืมสิบีบคอน้องพุทโธเนาะ
ครับแล้วเพิ่นก็สั่งทหารที่เหลือมา มามาจับผมผมไปขังคุกครับ
ครับ
แล้วผมผมก็เลยใส่วีซ่าอีกครับ
ครับ
นี่ก็คือเหนือทหารเข้ามามันกระเด้งหนีเลยครับ
โอ้จับตัวบ่ได้เลย
ครับจับตัวอะไรครับ
กระเด็นออกเลยบ่
ครับประเด็นลงด้วยครับ
อืมใช้คาถาอาคมอิหยังบักล่ะ
คาถาอาคม คาถาอาคมป้องกันครับ
โอ้คาถาป้องกันตัวเนาะไผสอนบักล่ะคือรู้
หรือ ตาครับ
ตาเป็นคนสอน
ครับ
โอ้เก่งเนาะจั่งใดต่อน้องพุทโธ
บัดนี้นี่ถ้าเออหัวหน้าคนนั้นก็เห็นครับ
ครับ
แล้วหัวหน้าคนนั้นก็บอกว่าทำไมมันเก่งจังไปเอาวิชานี้มาจากไหน
อืมไผว่า
ท่านมหาอำมาตย์ครับ
โอ้ท่านมหาอำมาตย์เพิ่นชื่อท่านมหาอำมาตย์บ่
ครับ
โอ้ยคือมีหลายแท้เนาะว่าหั้นก็ท่านขุน <laughs> มื้อนี้ก็ท่านมหาอำมาตย์ครับท่านผู้ชมโอ้แนวใดอีกบักล่ะ
เรียกว่ามหาอำมาตย์ก็ได้ครับ
มหาอำมาตย์
ครับมันคือมหาอำมาตย์ครับ
อืม ครับๆๆเพิ่นชื่อมหาอำมาตย์เนาะ
ครับ
จั่งใดอีกบาดนี้
มาที่นี่ท่านมหาอำมาตย์ก็บอกว่า ไม่มีเลขให้หรอก
อืมครับ
บอกว่าเลยบอกว่าแล้วแล้วเลขวิสัยแต่มันก็เลยบอกว่าเลขทางการยังไม่มีเลขให้
ทางการยังบ่มีเลขให้
ครับ
ฮ้วยคือสร้างว่าแท้ <laughs>
บอกว่าก็เลยบอกว่าว่าเป็นหยังแล้วมือใหม่ค่อยมาเอาก็ได้ครับ
เพิ่น อืมครับทางการเพิ่นบ่ได้คันได้อันนั้นเลขบ่
ครับ
โอ้แสดงว่าเพิ่นบ่ทันได้ได้เลขเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าจั่งใดอีกบักล่ะ
มันก็บอกว่าเลยว่าจังไดมันก็บอกว่า อะไรอยู่ในมือไอ้แดง อะไรอยู่ในมือ อะไรอยู่ในมือหนูน้อยคนนั้นเป็นว่าจั่งซี้
อืม ครับๆๆ
แล้วไอ้แดงก็เลยยื่นน้ำแดงให้บักหลาครับ
อืมครับ
บักหลาก็ย่อบอกว่า ลองกินดูสิครับ
โอ้ได้ให้เพิ่นน่ะนะ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดบักล่ะ
เพิ่นก็เลยกินเข้าไปเลยครับ
ครับ
เพิ่นก็บอกว่า อร่อยอร่อยครับ
<laughs> น้ำแดงเนาะเพิ่นอาจสิเคยกินก็ได้เพิ่นเลยถามเพิ่นสิอยากตินี่
อืม
แม่นบ่น้องพุทโธ
แม่นอยู่ครับสงสัยก่อนจะเปลี่ยนเวรท่านท่านขุนจะเอาไปอวดครับ
โอ้ท่านขุนจะเอาน้ำแดงไปอวดโตอันน้องพุทโธกับไอ้แดงเอาให้เพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นได้ท้วงถามกับไอ้แดงเลยบ่
ครับ
โอ้แสดงว่าเพิ่นอยากน้ำแดงเนาะ
ครับ
ครับ
อยากกินน้ำครับ
ครับอยากกินน้ำอืมเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ล่ะเอาให้เพิ่นอยู่บ่
เพิ่นก็เลยบอกว่าแซ่บอร่อยมากครับบัก้ลาก็ได้แจกให้ทุกคนเลยครับ
โอ ครับ อืม
วันนี้บักลาก็สิไปครับบ่ได้บ่ได้เลขครับ
ก็สิกลับบ่หรือจั่งใด
จะกลับบ้านครับถอดออกจากยึดนั่งสมาธิครับ
โอ้ ครับ
แต่ก็มีทหารคนหนึ่งมาลบหลังบักลาครับ จะมาจะจับบีบคอเข้าคุกครับ
อืม
ว่าจับบ่ได้กะเด้งเข้ากำแพงกำแพงหักเลยครับ
ทหารหลบหลัง
ทหารลบหลังครับ
หลบหลังแนวใดบักล่ะ
ลบหลังจะกระโดดคุบครับ
โอ้มาหลบอยู่ข้างหลังมาสิไล่คุบอยู่ข้างหลัง
ครับ
โอ
มาที่นี่มาที่นี่บักลากะจะถือไม้ไปตีหัวครับ
้ อืมครับๆ
แล้วเพื่อนบอกว่าลองเพื่อนก็ลองขอชีวิตบักลาครับ
อืมครับๆๆ
ไอ้แดงก็เลยขึ้นขี่หลังรถกลับไปดึงผมครับ
โอ้ยเนาะมาหาร้อยตลบหลังกันเนาะ
ครับ
โอ้คักเนาะครับท่านผู้ชมเนาะจั่งใดอีกน้องพุทโธ
แล้วผมก็ย่างกลับบ้านแล้วก็บอกว่า กลับบ้านไอ้แดง
อืมก็ส่วนไอ้แดงกลับนำ
อืม ก้าวกระสอดออกจากนั่งสมาธินั่งสมาธิเลยครับ
บ่
ครับ
ตัวเลขบ่ได้ติซั่น
แต่ แต่เลขอะเลขตัวเก่าล่ะครับพญานาคตัวสีทองครับ ตาสีทองปิดไปด้วยเพชรกับสร้อยครับ
บ่ครับ
ครับ สามหาคือเก่าล่ะครับ
โอ้ตัวพญานาคมาบอกมาเข้าฝันแต่กี้นั่นน่ะบ่
ครับพญานาคสีทองกันนั่นแหละครับ
อืมครับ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 โอ้แสดงว่าอันท่านขุนบ่เจอติซั่น
ครับเป็นขุนบ่เห็นดิครับ
เจอแต่ท่านมหาอำมาตย์
เจอแต่ท่านมหาอมาตย์ครับ
โอ้ยมีการเปลี่ยนเวรกันอีกครับท่านผู้ชมโอ้ยในกองสลากก็คือสิวุ่นวายเนาะมีเปลี่ยนเวรเปลี่ยนหยังอีกเนาะครับ
ครับ
อืม
กับพักพักได้ครับ
โอ้พักเพิ่นเปลี่ยนเวรพักกัน
พัก พักเมื่อยครับ
โอ้พักเมื่อยครับครับครับโอ้ยครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ไผไผเมื่อยก็ให้คนอื่นมาเฮ็ดต่อครับ
อืมครับให้คนอื่นมาเฮ็ดต่ออาจสิเปลี่ยนกันเป็นวีกเป็นวีกก็ได้ครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งนี่ท่านขุนเฝ้างวดต่อไปก็ท่านมหาเฝ้าแล้วก็ท่านขุนเฝ้าเปลี่ยนสลับกันเนาะครับท่านผู้ชม
ครับเปลี่ยนเวรเหมือนผมนี่แหละครับ
โอ
เปลี่ยน้เวรกวาดขยะโรงเรียนครับ
โอ้กวาดขยะโรงเรียนบักหลาก็เปลี่ยนเวรคือกัน
ครับ
<laughs> โอ้แม่นเก่งแท้ว่าน้องพุทโธเห็นจ๊ะๆเลยบ่บักหลา
ครับ
อืมอยู่โรงเรียนบักหลาก็มีเวรคือกัน
ครับเป็นกวาดขยะครับ
อืมแนวใดเปลี่ยนเป็นวัน
เวรบักหลาวันจันทร์ครับ
โอ้เวรวันจันทร์
ครับเวรผมวันจันทร์
วันอังคารก็คนใหม่
ครับ
โอ้แม่นๆความน้องพุทโธล่ะเด้บาดนี้โอ้ยครับเลขก็เป็นเลขตัวเก่าสามห้าเด้อครับท่านผู้ชมสามห้าพญานาคมาบอกครับเดี๋ยวเบาแอมเราทงก็สิแคปหน้าจอจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมเนาะของน้องพุทโธงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปซื้อเลขลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับแต่ไปบุกกองสลากบ่คันได้เลขก็เอาเลขพญานาคมาบอกนี่แหละครับตัวสีทองเนาะ
ครับ
ก็ขอขอบคุณน้องพุทโธหลายๆครับที่ให้ตัวเลขดีๆเบาแอมเราทงเอาไปฝาก เอฟ ซี บักลาไปเบิ่งอีกเด้อ
ครับ ผมจะไปอยู่ครับ
อืมไปอีกเด้อครับครับ
ครับก็ได้เลขก็ไปเรื่อยครับ
ครับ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 ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีครับสวัสดีครับอืมครับครับครับก็ขอขอบบุญขอบคุณน้องพุทโธครับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ใจบุญเนาะครับเนาะมอบเงินให้น้องพุทโธครับไปซื้อของมาเส้นมาไหว้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเดี๋ยวก็สิจดไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพนี่เด้อครับตัวเลขของน้องพุทโธครับ พญานาคมาบอกมาเข้าฝันครับเป็นเลขสามห้าสามห้าครับ สามห้าห้าสามกะกลับกันไว้เนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกครับ วันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ แต่ไปบุกกองสลากบ่เห็นท่านขุนครับเจอแต่ท่านมหาอำมาตย์เพิ่นเปลี่ยนเวรกันครับ บ่คันได้ตัวเลขทางการยังบ่ส่งตัวเลขมาให้ครับ ทางการยังบ่บ่คันได้ออกตัวเลขเนาะครับเนาะก็ต้องรออีกครับท่านผู้ชมรออีก เดี๋ยวเบาแอมเราทงก็สิมาติดตามน้องพุทโธอีกคือเก่าครับ นี่ล่ะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบาแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเด้อครับสามห้าสามห้า สวัสดีครับ